กลับมาติดตามรายการก้าวทันตลาดทุนกันต่อนะคะช่วงที่แล้วเราฟังกันไปหมดแล้วสหรัฐอเมริกายูโรโซนเองแล้วก็ฝากฝั่งของจีน ช่วงนี้นะคะหันมาดูบ้านเราเองบ้างนะคะจากที่ดอกเบี้ยนโยบายนะคะปรับลดลงไปตั้งแต่ 2% เป็น 1.75% แล้วล่าสุด 1.5% มีโอกาสอีกขนาดไหนนะคะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีการปรับลดลงอีกหรือไม่ด้วยปัจจัยหรือว่าเหตุอันใด และแน่นอนนะคะเราหนีไม่พ้นเราต้องวิเคราะห์ญี่ปุ่นกันด้วยนะคะ Abenomics นะคะจะมีประสิทธิภาพในแง่มุมไหนนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเขายังไงให้หลุดจากภาวะของเงินฝืดด้วยเงินเฟ้อจะเข้าเป้าหรือไม่นะคะเหล่านี้เราเชื่อมโยงกันต่อในประเด็นทิศทางของดอกเบี้ยและค่าเงินกันค่ะ
ดรศิวัตรคะเราเกาะติดประเด็นนี้กันจริงๆ เราดูกันไปแล้วนะคะ ทั้งยูโรโซน ทั้งอังกฤษอเมริกา แล้วก็ทั้งจีนเองปอมขอดูประเทศสุดท้ายนั่นก็คือญี่ปุ่นเองนะคะ เมื่อคืนนี้เราได้ยินตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ปี 58 ออกมาแล้วนะคะ 2.4% Q on Q ถือว่ามากกว่า consensus ที่ให้ไว้ด้วยคือ 1.5%ด้วยใช่ไหมคะ เยนเองมีผลไหมคะสำหรับผู้ประกอบการอาจจะโอ้มี transaction อยู่กับญี่ปุ่น
แต่ว่าถามว่าตัวค่าเงินเยนเองเนี่ยจะมีผลยังไงกับญี่ปุ่น คือปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นเองก็ยังเป็นหนึ่งประเทศที่เขาดำเนินเรื่อง QE อยู่
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าค่าเงินเศรษฐกิจเขาดีขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าตัว commitment ของทาง BOJ เองนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ก็ยังจะ ใช้นโยบาย QE อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการเพิ่มฐานเงินหรือปริมาณเงินในประเทศเนี่ยต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองอย่างง่ายๆแค่นี้ก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้แผน QE ของเขาในเมื่อไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าค่าเงินเยนเนี่ยจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องไม่ได้ไปอยู่ในเทรนด์แข็งค่านะครับมองไปข้างหน้านะครับไอ้ความหวือหวา
อืม
volatility ในช่วงเป็นแบบ
ค่ะ
ช่วงรายวันอย่างเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ แต่ว่าระยะยาวก็คงไม่ใช่นะครับ แต่ว่าสำหรับถ้าเกิดเทียบเยนกับบาทนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจต้องถามวิกิติ เยนกับบาทเนี่ยนะครับ
เยนกับบาทขออนุญาตเสริมเห็นด้วยกับดรศิวัฒน์ว่า
ค่ะ อืม
ดอลลาร์เยนคงมีทิศทาง ขึ้นก็คือเยนอ่อนนะครับ
อ่าค่ะ
ซึ่งทิศทางเดียวกับคล้ายๆบาทแหละคือถ้ามองยาวๆไปนะฮะคราวนี้ต้องดูที่ว่าใครอ่อนกว่ากัน
อืม อืมค่ะ
คือถ้าเยนอ่อนกว่าบาทเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวเยนบาทก็จะถูกลง
อืม
ถ้าเกิดบาทอ่อนกว่าเยน
อืม
เยนบาทก็จะแพงขึ้นนะฮะถ้าดูกราฟตรงนี้จะเห็นว่า เยนบาทนี่ลงมา test แถว27นะครับซึ่งเป็นแนวรับระยะโอ้โหเรียกว่ายิ่งกว่ายาวอีกไปถึงปี
อืม
1997-98 เลยนะฮะ
ค่ะ
สมัยผมเริ่มทำงานเลยนะเนี่ยคือ
ค่ะ
รู้อายุหมดคือ ประมาณ 27 เนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็ง แล้วรอบนี้ก็ยังไม่หลุด
อ่า
นะนั่นแปลว่าเยนอ่อนก็จริง
ค่ะ
10 119 120 แต่บาทก็อ่อนเหมือนกัน
อ่า
นะฮะ ทำให้เยนบาทเนี่ยยังไม่หลุด
ค่ะ
27 ลงมานะครับถ้าดูจากชาร์ตตรงนี้จริงๆ
อืม
แถวนี้ทางเทคนิคนะฮะแถวนี้ก็ยังเป็นจุดซื้อ ยังเป็นจุดซื้ออยู่ เพราะว่าน่าจะถูกมากนะฮะ แต่อย่างไรก็ดีของเยนบาทเนี่ยดูง่ายๆ จับตาเลข 27
อืม
27 ถ้าท่านตื่นเช้ามาท่านเห็นเยนบาทเป็น 26.5 คนที่เป็นผู้ส่งออกต้องระวังแล้ว
โอ้
คือแสดงว่ามันเกิดมีอะไรบางอย่างแล้ว แล้วทำให้เยนเนี่ยอ่อนค่าไปอย่างเยอะมากมายมากกว่าค่าเงินบาท แล้วมันก็มีทิศทางที่จะไปหลุดทางนั้น คือถ้าหลุด 27 เนี่ยผมไม่เห็นแนวรับแล้วนะเนี่ยในชาร์ตเนี่ย
โอ้
น่ากลัวนิดนึง
ระวัง
รอบที่แล้วนี่ลุ้นแทบแย่แต่ไม่หลุด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะ rebound ขึ้นมาแถว28 กว่าๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นค่าเงินเยนก็แต่สูตรเดิมนะฮะท่านดูว่าต้นทุนท่านอยู่ตรงไหน แล้วล็อกดีกว่าแต่จับตาพิเศษว่าอย่าให้หลุด
อืม
27 ครับ
คือไอเดียหลักก็คืออยู่นี้เลยดูต้นทุนเราเป็นสำคัญ
ถูกครับถูกครับ จริงๆ ช่วงนี้ต้องดูลักษณะนั้นแหละครับ
ค่ะ ได้ค่ะปามาดูภาพรวมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยกันบ้างเพราะว่าเราฟังนอกประเทศเรามาบ้างแล้วนะคะดร.ยันยงครับภาพของเศรษฐกิจไทยรวมถึงจุดยืนนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยเองนะคะเรามองการเติบโตของเศรษฐกิจไทยปัจจัยขับเคลื่อนที่ช่วงที่เหลือของปีนี้ปี58เนี่ยเราเร่งตัวไปได้ขนาดไหนคะ
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับเพราะว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองสภาพัฒน์ประกาศตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
GDP ไตรมาส 1นะครับ ซึ่งออกมาอันนี้เป็นตัวเลขเทียบกับไตรมาสที่แล้วคือ Q on Q นะฮะคือโตขยายตัวประมาณ
ค่ะ
0.3 นะครับ ข่าวดีคือมันสะท้อนว่ามีการฟื้นตัวยังฟื้นตัวอยู่นะครับแต่มันก็ confirm นะครับว่าเป็นการฟื้นตัวอย่างค่อนข้างอ่อนแรงนะครับ แล้วถ้าเทียบกับการคาดการณ์ของแบงก์ชาติเอง แม้แต่เมื่อตอนเดือนมีนานะครับมีนาคมซึ่งเราออกรายงานนโยบายการเงิน แล้วพร้อมกับการประมาณการ 2 ปีนะครับอันนั้นคือตัวเลขล่าสุดที่เราเผยแพร่นะครับ ก็ถือว่าตัวเลขที่สภาพัฒน์ประกาศออกมาก็เป็นเซอร์ไพรส์ด้านขาลงคืออ่อนกว่าที่เราเคยคาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าก็ อ่อนกว่าที่หลาย ๆสำนักคาดนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ตอนช่วงเดือนที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามีหลายสำนักที่ทยอยปรับตัวเลข GDP ของปีนี้ลงนะครับ สาเหตุหลัก ๆ นะครับผมอันนี้เป็นตัวเลขตัวจริงตัวเลขนิดนึง แต่ว่า
ค่ะ
โดยรวมก็เป็นตัวเลขที่สภาพัฒน์ประกาศนะครับคือจะสะท้อนว่า เรื่อง การอุปโภคบริโภคนะครับ อย่างตอนนี้การใช้จ่ายภาคครัวเรือน โต 2.4 ฟังดูโอเคนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ฐานต่ำมาก เพราะปีแล้วมันมีเรื่องปัญหาทางการเมืองติดลบ
ค่ะ
2.9 การที่โต 2.4 ปีนี้ถ้าเทียบ 2 ปีหารเฉลี่ยมาก็คือใกล้ๆศูนย์นะครับ ก็แปลว่าการใช้จ่ายภาคเอกชนคือการอุปโภคบริโภคเนี่ยยังค่อนข้างอ่อนแอ เดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบว่าเพราะอะไร แต่ถ้าดู across เนี่ยก็คือ อีกตัวที่ผมคิดว่าก็หลายๆคนก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือการส่งออกนะครับ
ค่ะใช่
มูลค่าการส่งออกนี่
ติดลบ
ก็ติดลบนะครับ
ค่ะ
ไตรมาส 1นี่ติดลบไปลบ
สี่
4.3 ก็ทั้งฝั่งปริมาณและราคานะฮะจริงๆตัวราคาเราก็คาดการณ์ว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะราคา
ค่ะ
อย่างเรื่องยางพาราสินค้าเกษตรหรือแม้แต่ เพราะเราส่งออกน้ำมันบางส่วนด้วยที่เป็นน้ำมันสำเร็จรูปนะครับเรานำเข้าน้ำมันดิบแล้วก็บางส่วนเหลือนะครับอย่างพวกเบนซินเนี่ยเราต้องเหลือเราเหลือเพราะ การใช้ในประเทศจะน้อยกว่าดีเซลก็ต้องส่งออกเบนซินเนี่ยราคาพวกนั้นก็ต้องลงอันนี้เราคาดการณ์อยู่แล้วแต่ปริมาณสินค้าปริมาณส่งออกเนี่ยลงด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผมคิดว่าเป็น2ตัวหลักๆคือ
ค่ะ
consumption แล้วก็การส่งออกที่ค่อนข้างเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนักในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขการส่งออกก็จะเห็นว่าติดลบทั้งปริมาณลบ 2.6 ราคาลบ 1.8 นะครับ คราวนี้ขอโทษนะครับมัน <laughs> สไลด์มันเด้งนิดนึง คือประเด็นเรื่องการส่งออกที่เราวิเคราะห์อยู่ตอนนี้เนี่ย เรื่องการ ผมอยากท่านดูกราฟ ทางซ้ายล่างท่านจะเห็นเส้นสีแดงๆอันนั้นคือ trading partner ก็คือคู่ค้าของเราคือคนที่ประเทศที่เราค้าขายเส้นสีแดงคือ
คู่ค้า ค่ะ
GDP
ค่ะ
ของเอาง่ายๆคือคล้ายๆกับ world GDP ครับนะครับ GDP ของโลกนะครับ สีน้ำเงินนี่คือปริมาณการส่งออกของไทย ท่านจะเห็นว่า มันก็ไปด้วยกัน ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับเฉพาะบางช่วงเกิดวิกฤตซับไพรม์หรืออะไรก็ว่าไปแต่ช่วง 2-3 ปีหลังท่านจะเห็นว่ามันเริ่มเห็นเทรนด์ที่มันเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
คือเศรษฐกิจโลกเขาก็โอเคอาจจะฟื้นตัวอย่างไม่ค่อยเข้มแข็งแต่ก็ยังฟื้นตัวนะครับแต่ว่าปริมาณการส่งออกเรากลับนิ่งๆนะครับอันนี้แปลว่ามันสะท้อนหลายๆเรื่องนะครับมัน คงไม่ใช่แค่เรื่อง ชั่วคราวว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวช้าหรืออะไรแต่ว่า
ค่ะ
มันมีทั้งในเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันของเรานะครับในเรื่อง
อืม
โครงสร้างการค้าอันหนึ่งที่ จะเรียนเสริมนะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยประเทศหลักๆนะครับอย่างสหรัฐแม้แต่จีนเองเนี่ยสัดส่วนการนำเข้าของเขาเนี่ย เทียบกับ GDP ของเขาเนี่ยจะลดลงอย่างสหรัฐเนี่ยชัดเจนเพราะอย่างเรื่องน้ำมันเราทราบดีสหรัฐก็พบไอ้พวก
ค่ะ
shale oil
ใช่ใช่ค่ะ
เขานำเข้าน้ำมันน้อยลงแต่ไม่ใช่แค่เรื่องราคาเรื่องน้ำมันนะฮะ
น้อยลงค่ะ ค่ะ
สินค้าอื่นๆเขาก็เริ่มมีการปรับตัวด้วยการมีการผลิตทดแทนในประเทศ
อืมค่ะ
จีนเองอันนี้ผมเอาข้อมูลจีนมาข้างล่างที่เป็นส่วนสีแดงๆเยอะๆครับอันนั้นคือสัดส่วนการนำเข้า ขอโทษนะครับสีเหลืองอันนั้นคือสัดส่วนการนำเข้าเพื่อส่งออกของจีนมันลดลงตามลำดับแปลว่าจีนเองอย่างที่เรียนนะครับเขาก็มีการปรับตัวเหมือนกันผลิต
อืม
สินค้าเองหรือไม่ก็เขาก็ย้ายฐานการส่งออกไปที่อื่นนะครับดังนั้นการที่เราสมมุติเราต้องการจะ ผูกไปกับกระโดดเกาะไปกับ การส่งออกของจีนเนี่ยโอกาสตรงนั้นก็จะน้อยลงนะครับอย่างข้างบนก็เช่นเดียวกันถ้าจีนส่งออกน้อยลงนะครับพึ่งพาการส่งออกน้อยลงเนี่ยประเทศ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะไทยประเทศในอาเซียนก็จะได้รับผลกระทบแปลว่าเราเองถ้าเราส่งออกไปอาเซียนเองก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับอันนี้ก็ on top ของเรื่องขีดความสามารถหลายๆท่านคงทราบแล้วว่า หลายๆเครื่องส่งออกหลายๆตัวที่ยังเป็นที่นิยมอยู่อย่างเช่นพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอย่างเงี้ยของเราก็จะไม่ได้เข้าไปอยู่ใน
ค่ะ
supply chain นั้นของเราอาจจะเป็นพวก
อ๋อค่ะ
hard disk drive ซึ่งสำหรับพวก PC นะครับหลายๆอย่างมันก็ยังเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับที่เป็นความท้าทายในช่วงต่อไป
อืม อืม
ถ้าจะมีจุดที่ค่อนข้างจุด ที่เป็นข่าวดีก็คือเรื่องท่องเที่ยวอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนก็เข้ามาชดเชยอย่างพัทยาชดเชยนักท่องเที่ยวรัสเซียนะครับ
อาค่ะ ค่ะ
การยกเลิกกฎอัยการศึกก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งในการเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ลดปัญหาเรื่อง การที่นักท่องเที่ยวไม่สามารถทำ travel insurance ได้นะครับก็ช่วยคือตรงนี้เราก็ยังมองว่ายังเป็น
อืม
แรงขับเคลื่อน growth ได้ระดับหนึ่งนะครับ ภาคการคลังผมขอตอบรวมๆไปเลยกันจริงๆเนี่ยภาครัฐเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณเข้าไปในการ
อืม
ลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับ ภาครัฐเนี่ยก็มีค่าใช้จ่าย2แบบคืองบประจำ
ค่ะ
นะครับก็คือการใช้จ่ายภาครัฐส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเงินเดือนข้าราชการ
ค่ะ
การจัดซื้อจัดจ้างของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ส่วนใหญ่อัตราการเบิกจ่ายค่อนข้างดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาประเด็นที่เราจับตามองคืองบลงทุนนะครับ
ค่ะ ลงทุน
ซึ่งในแง่ของเม็ดเงินเนี่ยรัฐบาลได้ตั้งกรอบลงทุนไว้สูงขึ้นนะครับแต่อันหนึ่งที่อยากจะให้ท่านเห็นนะครับกราฟบนขวามือถ้าเป็นกราฟแท่งนั่นคือเม็ดเงินท่านจะเห็นว่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ละปีที่ผ่านมาแต่ที่เป็นกราฟเส้นนะครับจะเห็นว่ามันโน้มต่ำลง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่อยๆเช่นเดียวกันอันนั้นคืออัตราการเบิกจ่าย คืออันนี้มันสะท้อนถึงเรื่อง ประสิทธิภาพในการเบิกจ่ายภาครัฐว่าหลายๆครั้งเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้งบมากขึ้นแต่ว่า
อืม
อาจจะไม่ได้รับการ ยกระดับในเรื่องประสิทธิภาพ่ในการลงทุนคือเขาก็มีคนเท่าเดิมเขาก็มีระบบเดิมแต่ว่าให้ลงทุนมากขึ้นอันนี้ก็เราก็เห็นเป็นอุปสรรค
ใช ค่ะ
เป็นปัญหาแล้วอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เข้ามาเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อย่างการจัดจ้างนะครับก็มีประเด็นเรื่อง การก่อสร้างในต่างจังหวัดเนี่ยถ้าผู้รับเหมาอาจจะขาดแคลนนะครับก็เป็นประเด็นเหมือนกันยกเว้นอย่างกรมชลประทานซึ่งเขามีวิศวะของเขาเองเขามีทีมก่อสร้างของเขาเองก็จะไม่ค่อยกระทบมากแต่ถ้าเป็นสร้างถนนหนทางต่างๆก็เรื่องผู้รับเหมาก็มีประเด็นนะครับ
อืม ค่ะ
มีข่าวดีนิดนึงผมขออนุญาตดูกราฟบนซ้ายนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นจุดแล้วมีไฮไลท์มีกลมๆสีแดงนั่นคือว่าข้อมูลล่าสุดเลยครับประมาณ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนภาครัฐดูดีขึ้นนะครับแต่ดูดีขึ้นเนี่ยก็ยัง คือดีขึ้นกว่าเทรนด์ในอดีตนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า ก็ยังต่ำกว่าเป้าที่รัฐบาลตั้งไว้รัฐบาลตั้งไว้ว่า 6 เดือนแรกจะได้สัก 55% จริงๆออกมาสัก
ค่ะ
30% ซึ่งยังไงเราก็มองว่าเป็นข่าวดีแล้วนะครับเพราะมากกว่าเทรนด์ในอดีตอันนี้แล้วก็รวมถึงว่าจะมีเม็ดเงินต่างๆที่เข้ามาเสริมนะครับทั้งเรื่องการ
อืม ค่ะ อืม
ลงทุนในเรื่องระบบน้ำนะครับระบบการขนส่งแล้วก็มีเรื่องรถไฟฟ้าความเร็วปานกลางนะครับแล้วก็เรื่อง รถไฟทางรางคู่ก็
ค่ะ
ค่อยทยอยเข้ามาเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่จะไปอยู่ตอนท้ายปีนี้แล้วก็อาจจะต่อเนื่องปีหน้านะครับ
อืม
ผมขอโทษจริงว่ารูปมันเด้งนะครับไม่ได้เช็คก่อนตอนที่ส่งมาให้คือตอนที่ส่งมาให้
รู้ ค่ะ
PowerPoint เพียงแต่ว่าฟอนต์มันอาจจะ คนละฟอนต์ก็เลยเด้ง อันนี้คือค่าภาพการ อุปโภคบริโภคนะครับอันนี้อย่างที่เรียนว่าดูไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
สิ่งที่เราพบก็คือถ้าเกิดเป็นเรื่องราคาสินค้าเกษตรนี่ชัดเจนนะครับทั้งผลิตผลแล้วก็ราคาเนี่ยติดลบอยู่แปลว่าฐานรากเนี่ยรายได้ในต่างจังหวัดในภาคเกษตรเนี่ยไม่ค่อยดีนักอันนี้คงเป็นมาสักปีกว่าๆปี2ปีต่อเนื่องมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องสินค้าโภคภัณฑ์แต่ที่เราเห็นนะแม้แต่เรื่องการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมเองโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องการส่งออกที่เราเห็นว่าชะลอเนี่ยก็เห็นแล้วว่าการจ้างงานชะลอลง
อืม อืม
OT ชะลอลงอันนี้เราก็เข้าใจได้รายได้มีแนวโน้มชะลอลงนะครับก็สะท้อนเรื่องความเชื่อมั่นที่ลดลงนะครับที่เราเห็นอยู่ เราออกไปคุยกับผู้ประกอบการออกไปประมาณตอนไตรมาส 4เขาก็บอกว่าเขาคิดว่าครึ่งแรกจะฟื้นการใช้จ่ายของประชาชนจะฟื้นพอออกไปตอนไตรมาส
อืม อืม
1เขาบอกว่าคงจะครึ่งหลังของปีนะครับก็แปลว่าผลักออกไปคือเขามองว่า
ผลักออกไป
เรื่องเครื่องชี้ต่างๆดูยังไม่ค่อยดีก็การลงทุนก็แน่นอนนะครับชะลอนะครับเพราะว่าถ้าเกิด demand ทั้งต่างประเทศและในประเทศยังชะลอการลงทุนก็ชะลอนะครับอันนี้ผมคงขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ประเด็นหนึ่งซึ่งหลายฝ่ายให้ความสนใจนะครับก็คือในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับไม่ทราบว่าท่านพอทราบใช่ไหมครับอัตราเงินเฟ้อตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้อัตราเงินเฟ้อติดลบอย่างเดือนที่แล้วเดือนเมษายนนี่อยู่ที่ถ้าเป็นอัตราเงินเฟ้อทั่วไปซึ่งรวมทุกอย่างรวมสินค้าทุกประเภทเนี่ยก็ติดลบประมาณ
ค่ะ
1.04 นะครับ
ค่ะ
ก็บางคนก็จะได้ยินคำว่าเงินฝืดหรือ
อืม
ประเทศไทยเงินฝืดหรือยังนะครับเราก็ต้องยืนยันนะครับว่า
อืม
เรายังไม่ได้อยู่ในภาวะเงินฝืดเพราะว่าเงินเฟ้อที่ลงมาติดลบเนี่ยตั้งแต่ตอนเดือนมกราต่อเนื่องมา4เดือนเนี่ย มันมาจากด้าน supply ก็คือด้านราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับถ้าราคาน้ำมันไม่ถ้าเอาราคาน้ำมันออกก็คือดูง่ายๆครับคือเอาราคาน้ำมันออกเอาราคาสินค้าอาหารสดออกเนี่ยท่านก็จะได้ตัวสีเขียวๆที่เราเห็นว่า
อืม
core inflation
ค่ะ
คือหัก2ตัวนั้นออกไปมันจะเป็นบวกอยู่นะฮะ ประมาณก็ล่าสุดก็ประมาณอยู่ที่ 1.02% นะครับ เวลาที่ต่างประเทศอย่าง ECB เวลาเขามองว่าเงินจะฝืดภาวะเงินฝืดหรือยังเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ตัวเงินเฟ้อเฉยๆว่าติดลบนะครับ
อืม
จริงๆคงต้องดูด้วยว่ามันติดลบเพราะอะไร
ใช่
ถ้าติดลบเพราะ supply จริงๆในแง่ของเราถือเป็นผลบวกกับเรานะครับเพราะว่าเรานำเข้าน้ำมันประมาณ
อืม
10% ของ GDP เราก็เลยได้อานิสงส์
ค่ะ
เยอะในแง่ที่ว่าค่าเงินบาทก่อนหน้านี้ก็เลยอาจจะแข็งไปส่วนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะคุยเรื่องที่คุณกิติได้พูดถึงเรื่องค่าเงินบาทด้วย
ค่ะใช่ เดี๋ยวค่ะ อืม
เราก็เลยได้อานิสงส์ว่าเราก็ประหยัดเรื่องการใช้น้ำมันไป
อืม
ต้นทุนราคาน้ำมันไปเยอะแต่นอกจากนั้นเนี่ยถ้าไปต่างประเทศเขาต้องดูเรื่องว่าเงินเฟ้อติดลบมันมามันเฉพาะบางสินค้าไหมหรือมัน
อืม
ทุกสินค้าเลย
ค่ะ
นะครับของเราก็ยังไม่เข้าเกณฑ์ของเราสินค้าตัวที่ไม่ได้รวมน้ำมันกับอาหารสดจริงๆก็ยังขยายตัวอยู่อาจจะชะลอลงบ้างแต่ก็ยังเป็นบวกอยู่ การคาดการณ์ของประชาชนเราก็มีการสำรวจอยู่นะครับว่าเราออกไปถามนะครับประชาชนคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อ1ปีข้างหน้า5ปีข้างหน้าเป็นยังไง ข้อมูลที่เรายังได้อยู่คนก็ยังไม่ได้มองโอ้โหเงินเฟ้อเงินจะติดลบในช่วงปีหน้า2ปีหน้า5ปีข้างหน้านะครับก็ยังอยู่ใกล้ๆประมาณ 2% กว่าๆใกล้กับเป้าหมายทางนโยบายของเราอยู่สุดท้ายก็คือเวลาเขาพูดถึงเงินฝืดเนี่ยเขาต้องหมายถึงว่าสถานการณ์ที่เศรษฐกิจเนี่ยหดตัว demand เนี่ยหดตัวนะครับซึ่ง
คนไม่อยากใช้เงิน
ใช่เหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่ารู้ว่าสินค้าจะถูกลงในอนาคตฉันก็เลยไม่ซื้อวันนี้รอให้ถูกกว่านี้แล้วค่อยซื้อมันก็
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
อันจะเป็น vicious cycle ใช่ไหมครับคนไม่ซื้อคนก็ไม่ผลิต
ใช่ค่ะ
จ้างงานก็น้อยลงรายได้น้อยลงอันนั้นน่ะที่ในญี่ปุ่นบางช่วงหรือว่าในยุโรปในบางประเทศที่ประสบปัญหาอยู่เราก็ต้องมองว่าอันนี้เรายังไม่ใช่แต่เราก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับก็ยังติดตามใกล้ชิดอยู่ ประเด็นสุดท้ายที่ อยากจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องนโยบายการเงินนะครับ อันเมื่อกี้ผมให้ภาพเศรษฐกิจแบบ คร่าวๆเร็วๆนะครับคราวนี้นโยบายการเงินเนี่ยปกติเราก็ต้องมองไปข้างหน้านะครับเราไม่ได้มองเฉพาะตัวเลขที่เพิ่งเข้ามาเราก็มองจากการประมาณการเศรษฐกิจของเราเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง
ค่ะ
ขอโทษนะครับรูปมันไม่ค่อยชัดแต่ดูจากตารางแล้วกันตัวเลขที่ผมนำมาเสนอเนี่ยมันคือตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจของแบงก์ชาติเมื่อเดือนมีนาคม ตอนนั้นเรามองว่า GDP เนี่ยจะโต 3.8% ปีนี้นะครับและปีหน้าจะโต
ค่ะ
3.9 อันนี้ก็คงไม่ใช่ความลับแล้วผมคิดว่าสิ่งที่เราสื่อออกมาจากตอนที่กนง.ตัดสินใจลดดอกเบี้ยนะครับหรือว่าบทสัมภาษณ์นะครับต่างๆของผู้บริหารเนี่ย
ค่ะ
เราได้ชี้ไว้แล้วนะครับว่ายังไงเดี๋ยวตอนสิ้นเดือนประมาณเดือนมิถุนาเนี่ย
อืม
ที่เราออกรายงานเล่มถัดไปนะครับ ตัวการประมาณการเศรษฐกิจของปีนี้คงจะลดลงนะครับหลายสำนักก็ลดลงแล้วอย่าง GDP ของสภาพัฒน์ที่เขาประกาศออกมาว่าไตรมาส 1
3.5 ถึง 4.5 เป็น3 ถึง 4
อันนั้นคือทั้งปีใช่คือเขา
ทั้งปี
ลงว่าจาก 3.5 เป็น
ลดกรอบ
4.5 ลงเหลือ 3 ถึง 4% ของปีนี้ทั้งปีนะครับ
ค่ะ
ของเราก็คงมีปรับลงด้วย ต้องเรียนว่าในการวิเคราะห์ในการที่เราวิเคราะห์แล้วนำเสนอคณะกรรมการนโยบายการเงินแล้วก็มีการประมาณการต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าเรารอ3เดือนประเมินทีเราประเมินต่อเนื่องนะครับแปลว่าในการตัดสินนโยบายการเงินอย่างรอบที่แล้วเนี่ยนะครับที่เมื่อวัน
ค่ะ
ที่29 เมษายนนะครับ กนง.ก็ได้เห็นข้อมูลที่ค่อนข้าง ล่าสุดจริงๆเข้าไปนะครับซึ่งผมก็ต้องเรียนว่าผลการตัดสินจริงๆเราลดดอกเบี้ยไปครั้ง หนึ่งครั้งต่อเดือนมีนาคมนะครับทุกท่านจำได้นะครับ
ใช่ค่ะ
นั้น4-3นะครับแล้วพอตอน29 เมษายนก็โหวต5-2นะครับ
5-2ค่ะ
หลักๆนะครับ ฝ่ายที่โหวตให้ลงดอกเบี้ยเนี่ยหลักๆก็คือ มองว่าเศรษฐกิจแนวโน้มโมเมนตัมเศรษฐกิจอ่อนกว่าที่เราเคยคาดไว้ค่อนข้างอย่างมีนัยสำคัญก็อยากจะใช้กลไก ดอกเบี้ยในการคล้ายๆกับ preempt คือ ใช้เหมือนกับซื้อ insurance ไว้เลยล่วงหน้าเพราะว่าการที่เราปล่อยให้เศรษฐกิจอ่อนแอ
อืม
ต่อเนื่องไปนานๆ consumption ใกล้ๆศูนย์หรือว่าคือโมเมนตัมน้อยๆเนี่ยมันไปนานๆมันอาจจะทำให้เกิด
อืม
ไอ้วงจรที่ไม่ค่อยดีครับนะครับอย่างที่เรื่องความเชื่อมั่นต่างๆที่เราเห็นมันลงอยู่นะครับกนง.ฝั่งที่ลงให้ตัดสินให้ลงดอกเบี้ยก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง
ค่ะ อืม
สำคัญอยากจะ preempt ในเรื่องนี้ และถึงแม้นะครับว่าอัตราดอกเบี้ย เราลงดอกเบี้ยเนี่ย เราอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าในแง่ว่าจะไปกระตุ้นให้เกิดการ ใช้จ่ายมากขึ้นหรือว่าจะเกิดการกู้ยืมนะครับสินเชื่อจะต้องโตเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นในแง่ของภาคครัวเรือนตอนนี้ ก็ เรื่องหนี้สินหนี้ครัวเรือนก็ยังสูงอยู่นะครับทางสถาบันการเงินก็ระมัดระวังอยู่อันนี้เราเข้าใจดีก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
make sense นะที่ทุกฝ่ายต้องระมัดระวังนะครับตอนตัวเลข NPL เราก็เห็นว่าขยับขึ้นบ้างนะครับ ยังไม่กระทบไม่ได้มีนัยยะกระทบต่อความมั่นคงของแบงก์นะครับเพียงแต่ว่าเรามันสะท้อนความตึงตัวทางการเงินของภาคครัวเรือนอยู่เนี่ย แต่เราก็ยังเชื่อว่าอย่างน้อยมันก็ยังมี channel อื่นๆที่นโยบายการเงินเข้าไปช่วยได้อย่างเช่นคนที่มีหนี้อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะได้ ดอกเบี้ยภาระดอกเบี้ยอาจจะลดลงไปบ้างโดยเฉพาะถ้าคนที่เป็นกู้ floating นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มี channel อื่นๆ channel เรื่องความเชื่อมั่นนะครับว่าอย่างน้อยรู้ว่าทางนโยบายการเงินพยายามจะเข้าไป ประคับประคองเศรษฐกิจ
ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่อง FX ที่คุณกิติได้พูดไปนั่นก็เป็นอีก channel หนึ่งที่เราก็คิดว่า เราก็ไม่ได้หวังนะครับว่าค่าเงินจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้ export โตขึ้นมานะครับเพราะเราเห็นแล้วปัญหามันไม่ใช่มาจากเรื่องค่าเงินนะครับมันปัญหามันน่าจะมาจากเรื่องโครงสร้างต่างๆแต่เราก็เชื่อว่าคนที่ส่งออกโดยเฉพาะรายเล็กๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ถ้าเขา convert ดอลลาร์มาเป็นบาทสภาพคล่องก็น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่งอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ส่วนฝั่งที่ โหวตให้คงดอกเบี้ยนะครับหลักๆที่ เหตุผลที่ท่านกรรมการสองท่านนั้นให้ก็คือว่าหนึ่งก็คือในเรื่องของ policy space ก็คือพื้นที่ของการที่เราจะลงดอกเบี้ยได้เนี่ยมันไม่ได้มี
อืม
แบบว่า เยอะนะครับมันคือ
เยอะแล้ว
มันก็ยังมีพอมันยังมีพอสมควรแต่มันไม่ได้มี
ค่ะ อืม
unlimit ใช่ไหมครับตอนนี้อยู่
ค่ะ
1.5 นะครับเราก็
ค่ะ
<laughs> ถึงแม้บางประเทศจะทำตัวอย่างให้เห็นนะครับ
สูง
ว่าดอกเบี้ยติดลบก็มีนะฮะแต่เราเชื่อว่าพวกเราคงไม่อยากจะไปถึงอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ทำค่ะ
ก็กรรมการสองท่านนั้นก็มองว่า policy space เนี่ยก็น่ายังเก็บไว้เพราะว่ามันมี เหตุการณ์ในข้างหน้าซึ่งอาจจะมีความไม่แน่นอนอีกนะครับก็จะเก็บเอาไว้เพื่อใช้ในยามที่จำเป็นกว่านี้ อีกอันหนึ่งก็คือก็เชื่อว่า ในแง่ของ การที่เราผ่อนคลายไปแล้วก็คิดว่าน่าจะ เอื้อเราระดับหนึ่งแต่เรื่องหลักๆคือเรื่อง policy ขอโทษนะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ในเรื่องของเสถียรภาพระบบการเงินนะครับกรรมการที่ยังโหวตให้คงก็คือกังวลเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
พฤติกรรม ศัพท์เทคนิคเรียกว่า search for yield มันก็คือพฤติกรรมที่นำไปสู่การ แสวงหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น
ค่ะ
ซึ่งในตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เป็นเรื่องปกติที่ทุกท่านนะครับ ถ้าดอกเบี้ยในแบงก์ลดลง เราก็ไปหา สินทรัพย์อื่นที่ผลตอบแทนสูงขึ้น เพียงแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังว่าในการไปลงทุนสิ่งเหล่านั้นเนี่ยผู้ลงทุนเข้าใจถึงความเสี่ยง ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับ จริงๆ ประเด็นที่บอกว่าตลาดหุ้นในจีนสูงเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่unique ไม่ใช่เฉพาะจีนนะครับ จริงๆตลาดหุ้น ในโลกเนี่ยหลาย
ทั่วโลก
ๆที่ก็ค่อนข้าง
ใช่ค่ะ
เรื่อง
New High
valuation ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือ search for yield ครับสภาพคล่องมันเยอะนะครับดังนั้นคนก็พยายามหาผลตอบแทน
ค่ะ ค่ะ อืม
กรรมการก็ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ผมเข้าใจประเด็นที่คุณกิติพูดหลาย ๆ หลาย ๆ ประเด็นนะครับว่าอาจจะออกมาอาจจะไม่ได้ เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์เรื่องกนงตัดสินใจ แต่ต้องเรียนนะครับมันจากเรื่องข้อมูลที่เราได้รับจริง ๆ นะครับ ซึ่งบางตัวตลาดอาจจะยังไม่เห็น
ค่ะ
แต่กรรมการได้เห็นแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมองว่าอยากจะ take PM action เพื่อดูแล
อืม
คราวนี้ผลต่อค่าเงินที่รอบนี้อาจจะมากหน่อยนะครับ ก็ นอกจากเรื่องดอกเบี้ยแล้ว อย่างคุณกิติพูดถึงเรื่องตัวเลขด้วยใช่ไหมครับ5ต่อ2 4ต่อ3อะไรเนี่ย ผมก็คิดว่าก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะครับ หลาย ๆ ฝ่ายอาจจะเคยมีแนวคิดว่า คือคณะกรรมการนโยบายการเงินมี 7 ท่าน เป็นผู้บริหารแบงก์ชาติ 3 ท่าน คือท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านรองผู้ว่า
สาม
2 ท่าน
ค่ะ
แล้วก็กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก 4 ท่าน หลายหลายหลายคนอาจจะเคยคิดว่าโอ้แปลว่า
อืม
3 ท่านที่อยู่ข้างในเนี่ยต้องโหวตด้วยกันตลอด
แบงค์ชาติ
แปลว่าเมื่อไหร่ที่ 4 ต่อ
อืม
3 หรืออะไร 3 คนนั้นต้องเป็นคนผู้บริหารแบงก์ชาติคือจริง ๆ ต้องเรียนนะครับว่าที่ผ่านมาไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้ 5 ต่อ 2 นี่ก็ชัดเจนว่า
อืม
ไม่ได้โหวตไปทางเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่ผมต้องเรียนอันนี้ผมเรียนผมคิดว่าผมมีสิทธิ์ที่จะให้ข้อมูลนี้ แต่เพราะผมไม่ได้เปิดเผย ตัวบุคคลนะฮะที่ผ่านมาก็เคยมีที่บางครั้ง คนข้างนอกไม่ได้คาดไม่ได้คิดไปอย่างนั้น แต่จริงๆ
ค่ะ
ผู้บริหาร3ท่านของแบงก์ชาติก็โหวตไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละท่านก็มีวิจารณญาณสามารถใช้
โอ้ อืม
ในการพิจารณาได้อย่างเป็นอิสระนะครับอันนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ชี้แจงนะครับ คราวนี้ถ้าจะมองไปข้างหน้านะครับผมก็คงต้องเรียนว่า ในเรื่องของค่าเงินเนี่ย สิ่งที่พยายามจะสื่อสารก็คือว่าตอนนี้ต่อให้ไม่ได้มองบางทีเราอาจจะคุ้นเคยกับดอลลาร์บาทที่มันนิ่งๆมานานนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นอย่างที่เมื่อกี้คุณกิติก็พูดถึงเหมือนกันเรื่องหุ้นเรื่อง
ใช่ค่ะอยู่นาน
portfolio investment เนี่ยหุ้นบอนด์เนี่ย
ค่ะ
ตลาดไทยช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่หวือหวา
อืม
นะครับอาจจะเป็นเรื่องภาวะเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต่างชาติไม่ได้เอาเงินเข้ามามากสัดส่วนการถืออย่างผมเรียนถือบอนด์ของต่างชาติก็ค่อนข้างต่ำนะครับคือถ้าเทียบกับหลายประเทศเราก็อยู่สัก
ใช่ค่ะ
10% คือแค่จะเรียนว่าช่วง หลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินมันค่อนข้างนิ่ง นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าผู้เล่นในตลาดอย่างผู้นำเข้าน้ำมันเนี่ยก็อาจจะหายไปจากตลาดระดับหนึ่งนะครับเพราะราคาน้ำมันมันลดลงไปเยอะนะครับตลาดมันก็ค่อนข้างนิ่งมาแล้วเราก็อาจจะเคยชินกับการที่ดอลลาร์บาทมันวันหนึ่งมันขยับไม่เยอะแต่จริงๆนะครับถ้าเกิดท่านไปดูเครื่องชี้เรื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
volatility เรื่องความผันผวนของค่าเงินของสกุลทั่วโลกเนี่ยช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา ค่าเงินเนี่ย ค่อนข้างผันผวนนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากเรื่องทั้ง เป็น policy divergence สหรัฐกำลังจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่ายูโรกับเยน ใช้ QE อยู่
ค่ะคือ
ช่วงนี้ค่าเงินผันผวนมากดังนั้น
อืม
ผมว่าของเราที่ตอนนี้เริ่มผันผวนมากขึ้นคล้ายๆกับจริงๆเริ่มสะท้อน ประเด็นที่สกุลเงินอื่นก็เป็นอยู่นะครับดังนั้น ก็ยังอยากจะยังยืนยันนะครับว่าค่าเงินเนี่ยเราอยากจะเห็นค่าเงินที่ สามารถ กำหนดด้วยกลไกตลาดเป็นหลักแล้วอยากให้เห็นค่าเงินที่เคลื่อนไหวได้ทั้งสองทาง ความผันผวนก็คงมีควรจะมีระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดนิ่งมากเกินไปมันก็สะท้อนว่าตลาดมันไม่ค่อยดีนะครับตลาดมันสามารถอาจจะโดนชี้นำโดยคนไม่กี่คนได้นะครับการที่เราพยายามทำให้ตลาดมันหลากหลายมีผู้เล่นหลากหลายขึ้นจริงๆในมาตรการที่ประกาศไปเมื่อวันที่30เมษายนเนี่ยต้องเรียนว่ามาตรการผ่อนคลายต่างๆที่เราประกาศไปเนี่ย เป็นไปตาม roadmap ที่เราทำไว้แล้วเรื่อง
อืม ค่ะ
capital flow liberalization เพียงแต่ว่าแน่นอน timing คงปฏิเสธไม่ได้เราอยากจะให้มันมี impact ต่อตลาด มากเป็นพิเศษเราก็เลยมาประกาศช่วงนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็น roadmap ที่เราทำมาต่อเนื่องก็คืออยากจะให้นักลงทุนไทยผู้ประกอบการไทยเนี่ย มีความคล่องตัวมากขึ้นในการบริหารจัดการเรื่อง FX ของท่าน
นั่นแหละค่ะคือการดำเนินนโยบายทางการเงินนะคะของประเทศต่างๆในโลกเลยที่เป็นคีย์สำคัญ และที่สำคัญการดำเนินนโยบายทางการเงินของบ้านเราเองด้วย ผลกระทบที่สำคัญนะคะส่งผลต่อไม่ว่าจะเป็น fund flow กระแสเงินทุนไหลเข้าไหลออกเองนะคะรวมไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุน และศักยภาพในการเติบโตของเศรษฐกิจในบ้านเราเองด้วย นี่คือหลากหลายประเด็นนะคะที่เรานำมาฝากกันเพื่อเชื่อมโยงมาสู่กลยุทธ์ในการบริหารความเสี่ยงค่าเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการฝั่งนำเข้าหรือส่งออกนะคะจะมีการเปิดหรือปิด position ของตัวเองยังไง ในการบริหารความเสี่ยงของ FX ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อองค์กรด้วยค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาของดิฉันแล้วนะคะสินิดาเพชรเวรกุลเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับคุณโสภาฉันทารุมัยในช่วงของการตอบคำถามหุ้นดิฉันลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ